คนหล่อเองอะหน้ากูหล่อสุดในนี่ละไอ้เหี้ยมึงดู
คนหล่อเหี้ย ใหญ่หมดเลยนะ นี่เกมมันก็เล่นได้เองหนึ่งตาพวกกูต้อง กินข้าวชวนแม่ด้วยเฮียไม่
ได้
ไม่เก็ตกว่า
ใครเริ่มก่อนวะ
น่ะก็คนข้างๆมึงไงแล้วมึงก็ค่อยวนไป
ว่ากูต้องตาย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งสปรินตลอดทุกครั้งแม่งไม่ตายบุญแล้วมั้งเนี่ย
มึงสปินแล้วมึงตาย อุ้ย
เนี่ย เนี่ย
ไอเนอร์ไอเนอร์โดนไอเนอร์โดน
เฮ้ยทำไมต้องเป็นทุกครั้งเลยวะ ของเป็นน้ำแม่ง
เล่นได้
ไอเนอร์โดนไอเนอร์โดนไอเนอร์โดน
โอ้ยพวกนี้มันก็ใช่กูจังไงวะ
เฮ้ย เฮ้ยรอดไป รอดไป ว่ากูต้องโดนแน่นอนเลย
พี่
<laughs> สปริน ตาย เอ้ย
อุ้ยรอดไป
แม่งแช่งเลย
ไอ้เหี้ย
ว่ากูต้องโดนแน่นอนเลยเฮีย
<laughs> ไอ้เกมมองหน้า เกม
เออ อุ้ยว่าแล้วกูต้องโดน
ใจไงตาย ถึงโชคดีวันนี้เกมได้นะ
ทำไมกูไม่กูไม่สปินวะกูจะได้รอด
อ้าวกูก็บอกให้มึงสปรินแล้วไม่ใช่เหรอ
เออตายไปสามมึงสปินนะไอ้เหี้ยมึงตายไปเลย
มันจะไม่ได้สปรินเลยมึงเกม
เย่
โคตรโง่สปินแล้วตาย
เนี่ยสปรินแล้วเนี่ย
สปินทำไมมึงตายมึงตายมึงสปินอ่ะ
ใครมึงจะตาย
กูคนเดียวแบบว่าที่เล่น Anime Fighter ตอนเนี้ย
เออเฮียมึงคนเดียวอะ
ใช่
เฮียมึงมาตาย
ไปแล้วไอ้เหี้ยแม่ง กูตายตลอดเลยเล่นทีไรอ่ะ
เจอสปิน
เฮียสปรินโชว์ไปหนึ่งสเต็ปครับแล้วก็ไปยอมไปอยู่กับไอ้เกม อ๋อ
เวลายิงต้องเงยหน้าขึ้นด้วยเนอะ
ไม่เว้ยกูจะก้มหน้าดูเพื่อเพื่อเพราะกูเป็นโซโลไงบาดแผลด้านหลัง
เงยหน้าขึ้นดิฟิง
มันเป็นความอับอายของฉันนะ ไอ้เจ้าบ้าบอกกูรอดแล้ว
เออแหละฟิงเงยหน้าขึ้นกด อุ้ยเห็นไหมเงยหน้าขึ้นแล้วรอดเห็นไหมเป็นไง
อะไร คนเก่งเขาต้องมองหน้าเว้ยแค่มองหน้าลูกกระสุน
เป็นไงเห็นไหมมองหน้าลูกกระสุนน่ะเป็นไงไอ้สัตว์
เฮีย
เห็นไหมเขาไม่ได้มองลูกกระสุนเนี่ยเห็นไหมเขาไม่โดนอะ
มึงจะมาให้กูไม่ได้นะเดี๋ยวสปริน โอ้ยหน้าเหี้ย
เห็นไหมเขาเงยหน้าขึ้นแล้วเขารอดเห็นไหมน่ะ
ไม่เว้ยคนเก่งเขาต้องมองหน้าลูกกระสุนเนี่ยดูไว้
ไม่ได้
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมองลูกกระสุนน่ะเป็นไง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูไปแดกข้าวก่อนกูจะแดกข้าวแบบเร็วที่สุดเท่าที่กูทำได้ในเกม
อ๋อ เฟงเงยหน้าขึ้นเฟง
เดี๋ยว
เดี๋ยวมึงเล่าฟิงสปินอีกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยตายกูว่าไอ้ฝิ่งโดนว่ะกูดูจากสภาพแล้วถ้าไอ้ฝิ่งรอดนี่คือปาฏิหาริย์นะไอ้สัส
อ่าฮ่าฮ่า
ไอ้ฝิ่งรอดไอ้สัตว์ไอ้ฝิ่งรอดตอนนี้ฝิ่งรอดตอนนี้ฝิ่งรอดเว้ยตอนนี้ฝิ่งรอดดูมันก่อนนะมันสปินเราก็ห้ามสปินเว้ยโอเคสปินเลยฝิง
แกเรียน
เชโด
ฮ่าฮ่า
ฝิ่งเรา ไอ้โดไอ้ฟีฟ่ากูโหดจังอ่ะ
ทีวีมู
ทีนี้ออกจากเกมไปยังวะ
ออกมารู้สึกมาตอนนี้เห็นจอกูแหลกหน้าจอค้าง
ทำไมเราไม่เอาปืนสไนมายิงแทนวะทำไมเราต้องเอาปืนลูกโม่มายิงด้วยนี่แหละความมึนงงของกูเว้ย
คือยังไงวะถ้าเกิดถ้าเกิดเอา
ปืนแม่ง
ลูกโม่มันมันมันมีกระสุนอยู่หนึ่งอันใช่ไหมมันก็ต้องแบบ ลุ้นไม่ใช่เหรอว่าว่าจะมีกระสุนหรือไม่หรือไม่มีกระสุน
กระ มึงบอกว่ากระสุนมีหนึ่งอันเหรอ
ก็ใช่ไงก็ก็มันใส่
เฮ้ยกระสุนมีหนึ่งอัน
ก็มันใส่กระสุนหนึ่งอันไง
เหรอวะไอ้เหี้ยกูเห็นแม่งยิงเกินหนึ่งนัดด้วยกระสุนนะ
เออมันเติมให้อัตโนมัติถ้าเกิดพอยิงปุ๊บมันก็จะมีเหลืออย่างนั้นไง
อืมกูว่าไอ้ฝิ่งต้องตายว่ะตาย
ไอ้นี่มันไม่ตาย
ไอ้เนอร์ตายเว้ยเพราะมันไม่ยอมกดเอ้ามีคนออกจากเกมกูไม่เล่นละไอ้เหี้ยกูไปละไอ้สัสแม่งกูตายตลอดเลย
อ้าวไม่ตายเว้ยเก่ง
ฟิล์มดวงดีจ้าหิวข้าววัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักทีรอมาแล้วตั้งหลายตีนก็ยังไม่มีเลยสักตีนหิวข้าววัยรุ่น
ทำไมกูไม่ได้วะ
กาก
ไม่ได้ไม่ได้ mythic เลยเฮียสุ่มมาประมาณ ร้อยหกสิบเอ้ยประมาณหกสิบหกปีแล้วนะเฮีย mythic ยังไม่ได้เลย
ฟิงชนะยังฟิง
ผมมีติดอาวุธที่ยี่ห้าบี
กูด่านกูนะฟ้า
มันยี่ห้าบี
เล่นแมปสเก็ตบอร์ดอยู่
เคเค
เป็นแมปที่กูเล่นขนาดสุดแล้วเฮียแบบ
ตาม
ถึงแม้จะล้มหลายรอบก็ตามอะไอ้เหี้ย
แม่ แม่ไอ้มัน ตาย
ตึงแนทตึงแนทตึงแนท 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 ป้าบป้าบป้าบ ไอ้ฟิงกูไม่รู้จักป้าบป้าบป้าบ
ปราบพ่อปราบแม่ ปราบ
อ้าวไอ้เหี้ยนี่ มึงใหญ่มาจากไหนวะไอ้สัส
ใจมาจากบ้านนี้ ไอวีเป็นไอ้แก่
โอ้เฮียไทยก็ได้ legendary สองตัวติดว่ะ โชคดีหรือโชคร้ายวะเฮีย
ฉกล้าง คนอื่นเขาก็ได้สองตัวติดเนี่ยเหรอจินารี
เพราะนั้นกูมีโชคนะเฮียโชคกูบวกเจ็ดอ่ะ
บอกติดมาบ้างเลยโชคดี
ควรแล้วใครจะเขาไปเติมสองพัน Robux ไว้เฮียแม่งวาดรวยจะจัดเลย
ฝรั่งสองพันบักนี่ที่ ถูกถูกเลยเด็กยาอ่อนยังเต็มได้เลย
เติมไม่ได้ฟาดแต่ปัญญาอ่อนเติมไม่ได้เด็กเขาเขาว่าไม่มีแบบเราไง ไม่มีร้านเติม มันต้องใช้บัตรเครดิตเว้ยต้องอายุเยอะก่อน
ไม่ใช้เฮี้ยนเติมไงโคตรอะ
เออต้องใช้โค้ดเติมไง
เอาไอ้เหี้ยเน็ตหลุดใครมันมาเล่นหาดกูเหรอวะเหี้ย
ใช้แค่คุ้มเติมก็ได้ละ
แบบยิบดิ แม่เอฟติดตาย แม่แอบกินกะเพราหมูกรอบ
เกมแอบกินกะเพราหมูกรอบ
ไอเกแอบกินกะเพราหมูกรอบ
กู กูอยากกินกะเพราหมูกรอบ
จะพี่มึงแอบดู
ของโปรดกูซะด้วยกะเพราหมูกรอบอ่ะ
พี่มึงแอบดูการ์ตูนผิดลิขสิทธิ์ในยูทูบ
ใช่ ไม่กินเตี๋ยวกูจะกินกะเพราหมูกรอบ เฮ้ยไอ้เหี้ยรถสีขาวครับ
ซื้อมาแล้วก็ไม่แดกเกม เก็บขาไฟครบพันรอบแล้วว่า
R A U E R
ชอบเกินแต่กาลีเยี่ยมไม่ฟิน
A O A O A E R I N U
อ่า X I V
ถ้าสองถ้าประมาณสองร้อยสิบบีไม่ได้
หรอรถเป็นเหี้ยอะไรวะ
ไม่ได้ตัวรับกูก็เอาไชนี่ตัวรับก็ได้ปะไอ้ไชนี่ตัวรับที่อะไรล่ะไชนี่นั่นนี่อะไรนะไชนี่เอ ควยได้ legendary อีกแล้วได้เยอะชิบหาย legendary เฮียกูได้ไปพันตัวแล้วมั้ง นี่กูแบบขนาดกูปิดปิดตรงนี้ไว้ประมาณสิบบีอ่ะ
ทิ้งทิ้งไอ้เหี้ยรถไม่ได้เรื่องเลยสัส ร้องฟรีอยู่นั่นแหละน่ารำคาญเฮ้ย เอ อี แปดหก
อ๋อ
หน้า E แปดหก
ยู ฮะ E แปดหก โอเคโอเค
แค่แต่ว่าคน
กูเจอเอ อี แปดหกเว้ย
เพลงแค่อะไรวะ
อ่า
เพลง
ไม่รู้จักรถ เอ อี แปดหกเหรอมึงอ่ะ
รู้จักแต่ E สามสี่
จากแต่เอ
โคตรลาว
อาร์ Sport ไง
สิ่งมึงต้องรู้จักแล้วไอ้เหี้ย เอ อี แปดหกอะ
ไอ้เหี้ยฟ้าสมองสิบห้าบีแล้ว กูได้เลเจนจีมามากกว่ายี่สิบห้าตัวเลยฟ้าแต่กูปิดค่าให้มันขายเลเจนดารี่นะ
ทำไมไม่ให้ขายฉันว่าเอาเก็บมาทำยี่สี่
กูก็ให้มันตั้งค่าไม่ไม่ให้ขายใช้นี่อะ แต่ว่า ควยมันมีเปิดเร็วกว่านี้แบบว่าแบบปึ๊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 บไปเลยอะไอ้เหี้ย
ได้
มันน่าจะมีเปิดทีเดียวประมาณสองร้อยบีเลยนะบับบับบับอะไรเงี้ย
สวย
ยังไม่ต้องลุ้นที่อะไรหรอกทำอย่างนั้นนะไอ้เหี้ย
แต่ทีเดียวก็ไม่ต้องมานั่ง เอฟ เค หรอกไอ้เหี้ย
เปิดทีเดียวหมดอะเปิดแบบปุ๊บปับหายหมดอย่างเงี้ย ยังต้องมานั่ง เอ เอฟ เคเลย
ไอ้เหี้ยเขาเดียวดิฟกันยังไงวะ
ได้ epic shiny อีกแล้วกูรำคาญ epic shiny กูไม่อยากได้ legendary อีกแล้ว เออ
อืม
กูต้องได้มันแหละไอ้เหี้ยกูต้องได้กูต้องได้เลยกูได้เอ กูได้มากเลยนะ เหี้ยอี อิรุมะเซนเซตัตไบโอเนี่ยไอ้เหี้ย มันชื่อว่าอารุมะไอ้สัตว์
ไอสัตว์ เป็นที
มันเป็นคนสอนไม่ใช่เหรอ อารุมะไออิรุมะหรืออารุมะไม่ลืมละ
ไม่
เหี้ยแมปดิฟโคตรยากเลยไอ้สัส
ลุงไม่คิดเอาเกมว่ามันเล่นยังไงอ่ะ
มันเป็นคนพิการ
มันเล่นไม่เป็นแล้วเกม
ฮะ
ไม่มีอะไร
แมปแม่งดิฟโคตรยากเลยไอสัตว์กูนึกว่าจะต้องแบกเบรกเองไอสัตว์แล้วค่อยดิฟเลย
ไอ้บอล